มีอีกตัวนะมีอีกตัว
<laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นคลาส Shotgun Master นะครับ เป็นคลาสที่ถนัดปืนลูกซองนั่นเองนะครับ โดยปืนลูกซองที่ผมจะเล่นในคลิปนี้นะครับ คือลูกซองคู่หรือลูกซองแฝดลูกซองกำนันที่เราเรียกกันนะครับ ในเกมเนี่ยมันชื่อ เอส พี หกแปดหก นะครับ เป็นลูกซองที่ยิงสองนัดแล้วก็ reload นะครับ เรียกได้ว่าช่วงแรกๆนะครับ ปืนพวก double barrel หรือว่า shotgun อะไรพวกนี้ผมแบบแทบไม่เล่นเลยนะครับ แต่ว่า patch หลังๆเนี่ยเขาปรับมาให้นะครับ ให้ damage เนี่ยมันขึ้นมานิดนึงนะครับ คือใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยเวลาเจอ shotgun นี่คือแบบส่ายหน้าทุกคนนะครับ คือมันเล่นยากมากๆ damage มันเบานะครับแต่ว่าพอลองเล่นกับตัว Shotgun Master ที่ถนัด shotgun กับ patch ใหม่ที่เพิ่ง buff ปืนมาครับ ก็รู้สึกว่ามันยิงได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แถมตัว Shotgun Master นะครับ มันมี skill หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยครับ คือ skill ที่โดดขึ้นฟ้าแบบรวดเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ลงมายิงในระยะใกล้ได้นะครับ ก็เป็นตัวทั้งหาพื้นที่ได้ดี แล้วก็ยิงระยะใกล้ได้แรงนะครับ โอเคทุกคน เราไม่รอช้าไปลุยกับตัว Shotgun Master กันเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตามดูไลฟ์สตรีมได้บน Twitch ที วี นะครับลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ stream ช่วงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ โอ้โหโห มาเดี๋ยวใครห้าวหมัดเอาแม่งเลยเจอ shotgun บอกนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูตาเนี้ย
โอ้ยเหี้ยยิงมาอีก
มียางวะ
First blood.
เบนเดตอ่ะเบนเดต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 เหี้ยเจ็บ
เฮ้ยหน้าผม ตัวเดียวตัวเดียว
ดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง
ไว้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 
หมดหมดหมด
เอ้ยเหี้ยเก็บตีกูไปไหนเด็
น่ะสองควง มีหมวกสามด้วย ตัวเนี้ย
เอ๊
น่าจะโคโลตี้นะ
คุณตี้คุณตี้ข้างหลังอะ หน้าเมืองน่าจะมีอีกตีหนึ่งมั้งอู้หู
ข้างผมข้างผม
โอเคกำลังไปกำลังไป
ตรงนี้ นี่เลยในนี้เลย
Kill bonus.
รู้ว่านรกโคตร
ครับในบ้าน เก็บตัวหนึ่งเหลืออีกตัว มีอีกตัวนะมีอีกตัว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมดไอ้เหี้ย
ข้างหลังข้างหลัง
มาแล้ว
มาละ
Survival bonus.
ผมขึ้นข้างบนดีกว่า
S P six eight six upgrade acquired.
<laughs>
โดดลูกสองอีกเหี้ย
เฮ้ยคนยิงมาฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนยิงมา โห
เฮ้ยนายก็อยากแจมจังเลยอยู่ตรงไกลเออ
ออกฟรีอ่ะสิ
กว่าจะจบสองตี
Personal supply has arrived.
มาขอลูกซองแบบ
ซัพพลายมาแล้ว
ห้าดาวเลยแล้วกัน นะ ขอแรงๆเลยอ่ะ
ผมยังได้ม่วงอยู่เลย
ขอแบบสุด เฮีย สุดเกิน
ม่วงเหมือนกูสินะ
ม่วง
<laughs> ม่วงเหมือนกูสินะ
ม่วงกล่ำเลย damage ลูกละยี่สิบโอ้โห อันนี้ใครยิงอ่ะ
มัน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 
ใกล้อยู่นะ เฮ้ยเจอแล้วอยู่นี่
Survival bonus.
เฮียแล้วอยู่บน
ค่อยๆล้อมาค่อยๆล้อมา
Super jump acquired.
เดี๋ยวบนหัวไปเลย
ได้ยินแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ เฮ้ย ธนอะ
อุ้ยไม่ไวจังอะ
มันเอาทนายยิงหัว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
มันโดดลงมาตัว
Kill bonus.
ผมลองวิ่งไป ดาวหนึ่ง
ปั๊มเรือนึง
ปั๊มเลือดปั๊มเลือดอุ้ยโอ้โหมาอีกตัว
ข้างหลัง อยู่กับเพื่อนพี่ น่าจะดึงเพื่อนดึงเพื่อนมันอยู่
สโมกอยู่ตรงศพผมเลยที่ดึงเพื่อนอะ ขอบรั้ว
วิ่งทำควยยังหนาฮะ
สายฟังเสียงไอ้เหี้ย พี่ซ้ำมันเลยข้างล่างสองตัว
เห็ดเค โอ้
ดู
สุดจัดไอ้เหี้ยมันเอาคายิงผมเข้าหัวเลยอะ
ไอ้พวกนี้น่าจะพวกว่ายน้ำมายิง
Survival bonus. Fast reload acquired.
เทิร์นเกาะกูเกลี้ยงเลย
shotgun เริ่มโหดแล้ววะ
พี่เจ
เอา
ไอ้นี่นะ ใครดินทาวะ
เฮ้ยเห็นแล้วมันยิงกันตรงนี้ เข้าหลังได้นะ ไปปะไปเนียนหลังมันดีกว่า
เฮ้ยพี่ตรงนี้มีคน
ตรงไหน
นี่นี่นี่ mark ไม่ได้เออเนี่ย อยู่แถว mark mark สองอ่ะบนเนินเขาเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
พอเลย
ช่วยยิงช่วยยิงได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสอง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 
มาร์คโดนอะ เอายัง
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัว
อ่ะ
นัดเดียว
สองนัด โหนัดละสิบแปดเองเหรอ
อยู่รั้วรั้วรั้ว
Bonus.
อีกตัวนึงกำลังปั๊มยาอยู่พี่
Kill bonus. Upgraded flashbangs acquired.
อยู่ในบ้าน
น็อกแล้วเนี่ยเพื่อนมันอยู่อะ
มีคนยิงมามีคนยิงมาทางผม
อ๋อเพื่อนมันฝั่งนู้นมั้งหนึ่ง
เราต้องเข้าวงนะพี่ในเมืองในเมืองนะในเมืองมีนะ
โอเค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  เมืองเก่าเราอะเฮ้ยเรากลับไปขึ้นนี่กลับไปขึ้นนี่
ใช่ใช่ใช่ อืม
อุ้ยเฮียจะน็อก
หายหลังนะผมแม่งมันเริ่มหมั่นไส้แล้ว ไอ้เหี้ยลงลงวงแดงมาเลย
เฮ้ย แอร์ไตเรา
ผิดละอุ้ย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 
นี่นี่สองตัว
ดาวดาวดาวหนึ่ง
หิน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 ไอ้ระเบิดระเบิดเดี๋ยวเข้าไปนะ
แฟดกูแฟดกู
โดนระเบิดตายโดนระเบิดตายไว้เลยตีนี้ไว้ละไว้ละ
โอเค
เฮ้ยซ้ายยิง
กำลังกลับไป
ซ้ายแถวเนี้ย ซ้ายแถวเนี้ยมั้งหนึ่งมั้งหนึ่ง
งั้นเราต้องปิดปิดขวาก่อนปะใช่ไหม
ไม่ไม่เราอยู่นี่กันเนี่ยอยู่เนี่ยหินเนี่ยอุ้ยเฮียอะไรวะน่ะโหแป๊บเดียวเอง
ขวา เหี้ยไม่ไม่นะวะ
ผมจ้า
เฮ้ยมันโดนเคาะมันโดนเคาะเหมือนกันในเมืองเห็นมาละงั้น วงเราได้วงเราได้ในเมืองต้องออก
วงเราวงเราสวยเลยสวยเลยอย่างนี้ งามจัดจัด
ขวาออกขวาออก เฮียเช็คไม่ได้เลยตีเนี่ยเฮียเช็คไปเจ็บ
ผม <laughs> พวกคมไม่พัก
เออ ลำมันมวยเลย
ที่อยู่นี่อยู่หนึ่งคน
ผมเช็คในหมู่บ้านกัน
อยู่ที่รถตัวหนึ่ง
อ๋อถึงว่าทำไมเราไม่เห็น
โดนไปสองนัดใช่ใช่ใช่
ผมมุมไม่มียิง
รถตัวตัวเดียวใช่ปะ
รถตัวเดียวรถตัวเดียว
พี่เราต้องพี่ต้องปาระเบิดใส่เข้าไป
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยว
คว้างไปแล้วคว้างไปแล้วไม่ถึงว่ะระเบิดอะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ผมปิดรถได้ผมปิดตัวรถได้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ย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 วล้อขวาให้ตัวรถอะ
กระสุนเปล่าวะ
เฮ้ย
เพื่อนมันกลับมา ขอขอตัวนี้ให้หน่อยดิ
อืม
ไปไม่ได้วะ โดนกู
อยู่กระท่อมอยู่กระท่อมตัวหนึ่ง
บีมล็อกไว้ได้ปะ
เดี๋ยวผมเอาขอตัวขวาให้มองซ้ายให้หน่อย
อุ้ย ดาวดาวกระท่อมดาวกระท่อมดาว กระท่อมมีกี่ตัว
เหลือ สามสามตอนเนี้ยสามสามเหลือที่เดียว
เป็นกระท่อมเจ็บกระท่อมเจ็บเออ
กระท่อมดาวสอง
สวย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 เหลือน่าจะอยู่ทางพี่บีมอ่ะ
เหลืออีกตัวเดียว
เออเอ้ยอยู่พี่บีม
หน้ากู เจ็บแล้วเจ็บแล้วลงเลยลงเลย
ไม่เห็น
เชี่ย ดูเดี๋ยวเดี๋ยวชิว ขอบวง โอ้
สวย
ย ซูเปอร์สวี
ดี ดีที่มันแบบว่ามันเห็นกันหรอกไม่งั้นเราเราลำบาก
โอ้ เล่นตัว shotgun แชมป์ครั้งแรก